ด้วยความมุ่งมันทําให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหนา้าติดอันดับท็อป20ของโลกและพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสูม่มาตรฐานท่าเรือชั้นนําตลอดเวลา7วันต่อสัปดาห์24ชั่วโมงต่อวันพร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกที่เป็นเลิศสู่การขาโลกแบบไร้อรอยต่อท่าเรือแหลมฉบังถูกก้าวเพื่ออนาคตสนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉะบังศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกของอาเซียนณนห้องประชุมชั้นสองสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สิริเกษมสิริรักคณะบดีคณะแพทยาศาสตร์ประธานคณะทำง,งานขับเคลื่อนประเด็นสำคัญระดับเขตสุขภาพเพื่อประชาชนโดยมีนายนัฐการสละลำนายกสมาคมคมพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายเพชรบูรณ ประธานสภาค,คนพิการทุกประเภทประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เป็นตัวแทนคนพิการเข้าร่วมประชุมเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยและคนพิการตามระเบียบสนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดตั้งเขตสุขภาพเพื่อประชาชนปีพศ2559ปฏิรูประบบสุขภาพเพื่อประชาชนแบบมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องระดับพื้นที่ให้สอดคล้องกับความจำเป็นด้านสุขภาพเพื่อประชาชน โดยมีเลขานุการจากผู้แทนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง4สประกอบด้วยสชสปสชสทและสสสสนับสนุนภารกิจคณะกรรมการเขตสุขภาพเขตพื้นที่2มี5จังหวัดได้แก่จังหวัดพิศณุโลกตากสุโขทยัยอุตรดิตถ์และเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่11มกราคมที่ผ่านมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์น,นางยาหนินจิตตุรงอภรผู้อำนวยการสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานาครสวรรค์เขต2เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี2568โดยมีนายประสิทธิ์หยดน้ำนาย,ยกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวพร้อมด้วยผู้บริหารประชาชนและนักเรียนเข้าร่วมงานเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ท้งนี้ในกิจกรรมได้มีการมอบทุนให้แก่นักเรียนที่เรียนดีการแสดงบนเวทีของนักเรียนปฐมวัยจับสลากมอบของรางวัลและกิจกรรมเล่นเกมและนอกจากนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวยังได้จัดบูธนิทรศการของหน่วยงานต่างๆและได้นําเครื่องบินปืนใหญ่สไลเดอร์มาให้กับเด็กได้สัมผัสของจริงสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆเ,เป็นอย่างมาก ด้วยความมุ่งมันทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหนา้าติดอันดับท็อป20ของโลกและพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสูม่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา7วันต่อสัปดาห์24ชั่วโมงต่อวันพร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกที่เป็นเลิศสู่การขาโลกแบบไร้อรอยต่อท่าเรือแหลมฉบังถูกก้าวเพื่ออนาคตสนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมทบังศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกของอาเซียนเมื่อวันที่11มกราคมที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกอาทิตย์ชิพงตุนนารองสารวัตรสอบสวนสพ,พกรกพระอําเภอรกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ได้รับแจ้งเหตุมีการใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นถึงแก่ความตายที่บ้านเลขที่50หมู่ที่4ตำบลบางมะฝออําเภอรกรกพระจังหวัดนครสวรรค์เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ พบร่างผู้เสียชีวิตนอนอยู่บริเวณโต๊ะหินอ่อนใต้ถุนบ้านทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายสราวุฒิโพชัดบงคลอายุ44ปีและพบนางสาวจิตราโสธนนอายุ49ปีผู้ก่อเหตุนั่งรอมอบตัวพร้อมอาวุธปืนจุดสาแปดที่ใช้ก่อเหตุจากการสอบถามแม่ของนายสราวุฒิผู้ตายทราบว,ว่าฝ่ายหญิงขับรถมาจากจังหวัดชนบรุรีเพื่อที่จะมาง้ะขอคืนดี สาเหตุรู้แต่เพียงว่าทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันมานดานช่วงเกิดเหตุฝ่ายชายได้ลาง,งานกลับมาบ้านที่นครสวรรค์และฝ่ายหญิงได้ขับรถมาจากชนบุรีเพื่อเคลียร์ใจกันแต่คุยกันไม่รู้เรื่องประกอบกับฝ่ายหญิงมีอารมณ์ร้อนจึงเกิดเหตุสลดขึ้นดานเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งสอบปากคำนางสาวจิตราซึ่งเบื้องต้นให้การว่ามาจากปมหึงหวงเนื่องจากได้นำา GPS มาแอบติดที่รถฝ่ายชาย จนรู้ว่าฝา่ายชายเริ่มปั่นใจออกห่างทั้งที่อยู่กินกันมานานกว่า10ปีจึงตามมาขอเจรจาแต่ไม่สําเร็จจึงใช้อุธปืนที่เตรียมมาก่อเหตุดังกล่าวขึ้นก็เรื่องทะเลาะกันขนมก็นหนึ่งนั่นแหละเนอะได้ข่าวว่าเขาเลิกกันมานานแล้วใช่ไหมเขาก็เลิกกันนล้วแหละเพราะไอ้เขา ก,ก็นองก็แหนแม่ก็อยู่ทั้งนี้ก็ไม่รู้เรื่องเขาลัก mm hmm. เขาลูกชายคนนี้ไม่ค่อยบอกเนาะมีเรื่องอะไรไม่บอกพ,อพ่อแม่เพราะพ่อแม่เครียด mm hmm. ก็แค่นั้นแหละแล้วผู้หญิงเขาอยู่ที่ไหนครับอยู่ชนบุรี mm hmm. นั้นแหละแล้วเขามา mm hmm. เขาก็มายิงเลยหรือไงฮะเขาก็มารอตั้งหลายชั่วโมงแล้วที่บ้านเนี่ยมาจากชนบุรีเลยเหรอ,หรอมาคนเดียวหละ แล้วเหตุเกิดเขาได้ข่าวว่าเขานั่งรอมอบตัวเลยเหรอครับก็ไม่รู้ก็แม่ไปบ้านเหนือก็ไม่รู้ก็พ่าก็อยู่เนี่ยผมมาก็เห็นตำรวจเขาอ่านแล้วเขารักผู้ชายเขาปล่อยเขาเนาะแต่แม่ก็รักฝ่ายผู้หญิงใช่ไหมก็รักผู้หญิงเขารักเขาเขาโคจาดีแต่ว่าเขาใจร้ายไปหน่อยเขาลมร้อนฉุนเฉียวแล้วสาเหตุลึกๆเนี่ยแม่พอรู้ไหมว่าเขาเกิดจากอะไรเขาถึง ขับรถมาจากชนบุรีเพื่อมาเขาก็จะมองอแฟนเขานั่นแหละเนาะเราก็ไม่รู้เรื่องภายในเสียงอะไรก็อยู่เออไม่รู้เัาภายในเขาะเนาะด้วยความมุ่งมัน่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหนา้าติดอันดับท็อป20ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดกาวเพื่อมุ่งสูม่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา7วันต่อสัปดาห์24ชั่วโมงต่อวันพร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกที่เป็นเลิศสู่การขาโลกแบบไร้รอยต่อท่าเรือแหลมฉบังทุกกาวเพื่ออนาคตสนับสนุนโดยท่าเรือแหลมฉบังศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหายรูปแบบและโลจิสติกของอาเซียน จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือนำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศคือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลข,ของประเทศไทยท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือนำลึกหลัก ในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีอนาบริเวณพื้นที่กว่า1น0 0 0หมไร่ส่วนงานได้ปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทยปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้วซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่1และขั้นที่2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น18ท่ามีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า12,000เที่ยวมีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป20ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า11ล้านที u อต่อปีโดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบออโตเมชันที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคารอันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง2ล้านคันต่อปีโดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด1ใน5ของโลกท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม12ช่องจราจรเป็น30ช่องจราจรส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นและร่วมมือกับกรมศุรกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสารเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการจากก้าวแรกในปี2534จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราเก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลกและเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศอันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้าและต้นทุนด้านโลจิสติกของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหารการบริการจัดการตู้สินค้าเพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบังเป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบังมีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนนทางรางและทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยายในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆเช่นสถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้าลานตู้สินค้าพร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉะบังเพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อมช่วยลดภาวะโลกร้อนตลอดจนปลูกจิตสำนึกเกยาวชนและประชาชนให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบพื้นสนับสนุนการศึกษาให้เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอดการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่3เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศเชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศและเป็นฟันเฟืองส,สำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่3มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า7ล้านที u อต่อปีขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง4ล้านที u อต่อปีอันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง18ล้านที u อต่อปีทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลและโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงานสมาร์ทแพดที่ให้ความสำคัญกับสแตร a าเ mastery agility responsibility และ teamwork ตลอดเวลา7วันต่อสัปดาห์24ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลกพร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศสู่การขาโลกแบบไร้รอยต่อเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต มุ่งมันทําให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหนา้าติดอันดับท็อป20ของโลกและพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสูม่มาตรฐานท่าเรือชั้นนําตลอดเวลา7วันต่อสัปดาห์24ชั่วโมงต่อวันพร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกสที่เป็นเลิศสู่การขาโลกแบบไร้รอยต่อท่าเรือแหลมฉบังทุกก้าวเพื่ออนาคตสนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมทบังศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกของอาเซียนสำเนาบัตรประชาชนหลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆซึ่งเหล่ามิชฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดีและส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัวนี่คือไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆและยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลายๆอย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับวันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม5เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ 1>, 1. อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาดในอดีตรเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับเพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่าเลเซอร์ไอดีซึ่งหน่วยงานภาครัฐการสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆรวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงินจะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามีฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไปอาจจะถูกนำไปสวมรอยซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว 2. ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้างการเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับการป้องกันขั้นแรกคือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเราจากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรมควรขีด2เส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่2คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไรเช่นหากใช้ในการสมัครงานควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใดสมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท ABC ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคล่อมว่าใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท ABC เท่านั้นจากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้องลงลายมือชื่อและระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง 3. เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหนหลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้องรวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดีซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไปอาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย 4. การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชนให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใสจากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้เขียนระบุก,การใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตรซึ่งศูนย์ชัวก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือเอสด้าแล้วได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับและทางเอสด้ายังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จําเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนําไปใช้เช่นศาสนาก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ 5. ส่งสําเนาบัตรประชาชนเท่าที่จําเป็นและส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆแทนตัวเรารวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้นและจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆและนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่หรือการเผอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆโดยไม่ทันระวังก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับและทั้งหมดนี้คือ5วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับมิจฉาชีพยอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอดดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับบนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิดมาร่วมฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวก่อนแชร์ภัยไซเบอร์ ชชวร์ sure, ก่อนแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสียเช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม ถ้าอากาศยานสุภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่1หรืออาคาร Z1 วันแบบ s o ฟต์โอ n พนนในวันที่28กันยายนนี้โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้นผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่องหากเป็นเกร S 1 0 1ถึง S 1 2 8แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคารแซวัน ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคารแัดวันโดยท่าอากาศยานสวนภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเขา้าขาออกไว้ดังนี้ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคารแซดวันหลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอินผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภยัยณจุดตรวจคน้นและผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังปฏิมากรรมกวนกระเสียงสมุดโดยให้สังเกตป้าย S101 S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคารแซตวันจากนั้นขึ้นไปชั้น3ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออกมีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบโอเพนเกตและเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศเดินทางจากอาคารแซตวันไปอาคารผู้โดยสารหลักเมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคารแซตวันที่ชั้น2ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้าผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้นสองซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเขา้าผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองรับกระเป๋าสัมภาระผ่านพิธีการสุลกากรเดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเขา้าและเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่ตอไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมเปิดให้บริการอาคารแซตวันเพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลกด้วยบริการที่ปลอดภยัยได้มาตรฐานในระดับสากล ด้วยความมุ่งมันทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้าติดอันดับท็อป20ของโลกและพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสูม่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา7วันต่อสัปดาห์24ชั่วโมงต่อวันพร้อมการให้บริการด้านลอจิสติกที่เป็นเลิศสู่การขาโลกแบบไร้อรอยต่อท่าเรือแหลมฉบังถูกก้าวเพื่ออนาคตสนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมทบังศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกของอาเซียน